ปลาส้มของฝากเมืองพะเยาบริเวณลานจอดรถหน้าวัดศรีคมคำมีร้านค้าขายของฝากเมืองพะเยาที่ขึ้นชื่อคือปลาส้มซึ่งรับมาจากหลายเจ้าเช่นแม่ทองปอนศรีทนนงครานแม่ไลและพ่อหลวงแสวงเพื่อบริการแก่นักท่องเที่ยว